สวัสดีค่ะ เห็น แมวพ่นน้ำแล้วก็คิดถึง มันถ้าสังเกตให้ดีๆ มันจะเป็นไอน้ำพุ่งขึ้นมา เนี่ยค่ะ พุ่งขึ้นมาจากหูของแมว ตรงนี้เป็น ที่วางร่างลิทวันแมวของเราที่เพิ่งจากไปค่ะ พวกเรายังไม่เก็บออกไป จะสังเกตนะคะ มันจะเป็นไอน้ำพุ่งขึ้น เย็นๆค่ะ เอามาวางไว้ให้ลิทเทิลวันตอนที่วางร่างลิทเทิลวัน นี่เป็นสตรอเบอรี่ขาวซื้อมาครั้งแรก ลูกสาวหัวเราะพอเห็นบอก แม่ทำไมมันซีดก็บอกว่ามันเป็นสตรอเบอรี่พันธุ์นี้ ไม่ใช่สตรอเบอรี่ดิบ ก็จะชิม วันนี้ซื้อกล้วยมาด้วย ชอบกินกล้วยกับโยเกิร์ต กล้วยนั้นเป็นออร์แกนิกค่ะ ลูกละ 25 เซนต์ซื้อมา 12 ลูก ก็ 3 เหรียญ ซื้อพวกอาหารและผลไม้ ผักผลไม้อาหารไม่ต้องเสีย tax เนี่ยค่ะ ดึงออกมาเป็นลูกๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้กล้วยไม่สุกเร็ว เพราะว่า 12 ลูกเนี่ย กินวันเดียวไม่หมด กินอย่างมากวันหนึ่งอย่างมากค่ะ 4 ลูก อันนี้เป็นโยเกิร์ต ซื้อมาจะชิมเป็นกรีกโยเกิร์ตนะคะ ถ้าไม่อร่อยเอาไปคืน เพราะว่า ร้านเนี้ยซื้อของมาคืนได้ เป็นแบบ นี้ เป็นแบบรสธรรมชาตินะคะ ส่วนสตรอเบอรี่ เป็นครั้งแรกที่ลองซื้อมา ลูกใหญ่ๆจะไว้ถวายพระพรุ่งนี้ ส่วนในถ้วยเนี่ยล้างแล้วนะคะ ชิมเลย เป็นครั้งแรกนะเนี่ย พรุ่งนี้จะเอาไปคืนค่ะ มันเปรี้ยวๆจืดๆ บอกแล้ว ถึงไม่ยอมซื้อสตรอเบอรี่กิน สตรอเบอรี่แดงลูกโตแค่ไหนฮะ ซื้อมามันเปรี้ยว โห อันนี้เปรี้ยวค่ะ จะเอาไปคืน มันเปรี้ยว โอ้ย ไม่เอาแล้ว ไม่ถวายพระด้วยค่ะพรุ่งนี้ มันเปรี้ยว จะชิมโยเกิร์ต โยเกิร์ตนี่ก็เหมือนกัน ลองซื้อครั้งแรกค่ะ ถ้าเป็นแบบเปรี้ยวๆจืดๆคืน โอ้ย เปรี้ยวอย่างเดียวค่ะ เนี่ยน้ำตาล 5 กรัมนะคะ ไม่กินแล้ว จะเอาไปคืน มันเปรี้ยวค่ะ แต่อันนี้อร่อย กล้วยเนี่ยไม่ต้องเอาไปคืน แต่โยเกิร์ตคืนแน่นอน มันเปรี้ยว เพราะเขาไม่ได้ผสมไงคะ อุ้ยเปรี้ยวมากเลยอ่ะ ไม่ใช่โยเกิร์ตบูดเน่านะคะ เพิ่งซื้อมาวันนี้ อุ้ยไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว Milk fat 0% 0% Non fat plain โอ้โห ไม่เอาแล้ว เปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็จืด แต่ว่า พวกคนที่เขากินโยเกิร์ตประจำเขาจะชอบนะคะ เปรี้ยวๆแบบเนี้ย บางคนเนี่ยเขากินอาหารเขาเนี่ยต้องมีส่วนผสมของโยเกิร์ต ส่วนสตรอเบอรี่ไม่เอาไว้แล้ว จะเอาไปคืน ไหนลองชิมลูกนี้ดู เผื่อลูกนี้หวาน ไม่เอาแล้วค่ะ มันเปรี้ยว ซื้อมาชิมจะได้รู้ไงคะ รสชาติไม่เอาแล้ว เปรี้ยวมาก คนที่ชอบเปรี้ยวๆอาจจะชอบนะคะ อุ้ยเข็ดหลาบกับสตรอเบอรี่ แต่มีประโยชน์มันมีวิตามินซีนะ แต่ว่าไม่เอาแล้ว จะเอาไปคืน สตรอเบอรี่มันจะต้องออกหวานกว่านี้ มีเปรี้ยวหน่อย มีหวานหน่อย เปรี้ยวนิด แต่อันนี้มันเปรี้ยวค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ โยเกิร์ตนี้ก็ต้องเอาไปคืน ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ